เรื่อง ดึงต้นกล้าให้โตไวๆ สมัยโบราณ มีชาวนาคนหนึ่งเร่งวันเร่งคืนให้ต้นกล้าของตนโตและสูงขึ้นเร็วๆ เขาจึงไปดูต้นกล้าในนาวันละหลายๆครั้ง แต่ก็รู้สึกว่าต้นกล้าโตช้าเหลือเกิน วันหนึ่งเขาไปที่นาอีก ทันใดนั้นเขาก็คิดได้วิธีหนึ่ง ทำไมฉันไม่ดึงต้นกล้าให้สูงขึ้นสักหน่อยล่ะ ช่วยให้พวกมันโตขึ้นเร็วหน่อยเป็นไง ดังนั้นเขาจึงเดินลงไปในนา ดึงต้นกล้าแต่ละต้นให้สูงขึ้น เขามองดูต้นกล้าที่สูงขึ้นด้วยความยินดีปรีดายิ่งนัก เดินร้องเพลงกลับบ้านไป ต่อมาไม่กี่วัน ต้นกล้าที่ถูกดึงให้สูงขึ้น ก็เหี่ยวเฉาตายหมด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าทำเป็นคนใจเร็วด่วนได้ จงรู้ว่าของบางอย่างเป็นธรรมชาติที่แก้ไขไม่ได้เลย